สวัสดีปีขานค่ะ ปีขานเดือนนี้มีเรื่องเครียดนะคะ เครียดมึนตึ๊บเลยค่ะ มันเป็นของมันเองค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวนอนหันทิศดีๆไว้ ออนสอนคำนวณไว้ที่คลิป แล้วนะคะ ไปหาดูนะคะ คลิปคำนวณหารหัสหมายเลข ไปคำนวณเลยนะคะ ท่านที่ นอนถูกทิศ ท่านที่นอนถูกทิศจะได้เจอสิ่งดีๆทุกคืนทุกคืน แล้วก็จะโชคดีเวลาดวงแย่จะไม่แย่มากค่ะ นะคะ ดวงดีก็จะได้เยอะๆนะ ดูชื่อตัวเองด้วยนะคะ ชื่อไม่ดีไม่มีทางเลย ไม่มีทางได้นะ มีแต่เรื่อง นะ แล้วก็ สีเสื้อผ้าเดือนนี้ใส่สีแดง เพื่อค่าดาวหมายเลข3นี้เลย นี่ค่ะผ่านกระตะเกิดขานนี้ นะคะ เลข3เนี่ยค่าดาวหมายเลข3นะคะ ผ่านชะตาเกิดอยู่ที่ออกเฉียงเหนือนี้ค่ะ ฮะ นี่ค่ะ ที่ออกเฉียงเหนือนี้ค่ะ ฉลูกับขานนะอยู่ฝั่งเดียวกัน นี่เลขเดือน อันนี้เลขปี อันนี้เลขยุค 20 ปี เดือนปีหน้าจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย อันนี้จะไปแล้ว ปีหน้าหมายเลขดีมาแล้วเนาะ โอเค โชคดีนะ นี่ เป็นไม้ร้าย เราต้องใส่สีแดงแห่งธาตุไฟไปฆ่ามัน นะ แดงส้มชมพูโอรสม่วงไทยพาณิชย์ บานเย็น ใส่เข้าไปเลยค่ะ ค่าดาวหมายเลข3นะคะ บั่นทอนมัน ไม่ใช่ค่าบั่นทอน เพื่อจะให้เขา ไม่ร้ายมากนะ เป็นเลขแข่งความขัดแย้ง คำพูดให้เสียใจ ความไม่สบายใจ ความเครียด เครียดเองก็ได้นะ ความไม่เข้าใจทุกอย่างรุนแรงหมด แต่เราระวังทำใจให้ดีๆ อย่าใจร้อน นะ เป็นธาตุไม้ค่ะ ไม้คดีความขึ้นลงขึ้นศาล วัยรุ่นระวังเรื่อง มีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาล วัยทำงานก็ระวังพวกเอกสารให้ดีนะ ระวังทะเลาะกับครอบครัวคนใกล้ชิด เพื่อนร่วมงานอะไรสารพัดเนี่ยมันเป็นเลขทะเลาะเบาะแว้งได้ด้วยนะ งอนกันได้ นะ เป็นเลข เครียด แค่นี้พอแล้วกัน เป็นไรไม่รู้วันนี้ออนซึมมาก หัวจะระเบิด เขียนดวงมาก หาลูกค้าโอนเงินมานี่เกรงใจมาก บอกตรง ไม่รับเงินก่อนก็ไม่ได้ บางคนก็ไม่ให้ ก็รับเงินก็ดีเหมือนกัน เราก็เร่งหน่อยช่างมันนะ ก็นี่เลย ใส่แดงส้มชมพูโอรสนะคะ แล้วก็ มีทิศนอนนะคะ นอนให้ตรงทิศนะคะ จะได้โชคดีค่ะ ก็นอนทิศ ท่านที่มีรหัสหมายเลข1หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข9นอนทิศ ออกเฉียงใต้นี่นอนที่เลข8แล้วก็นอนที่ม้านี่เลข4นะอันนี้ผังชะตาเกิดของมะโรงมะเสงอันนี้พวกปีนักษัตริย์พวกชวดพวกอะไรเนี่ยมานอนดีนะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวปีอื่นนอนดีส่วนปีชวดเนี่ยไม่ชอบให้นอนตรงนี้หรอกนะออกเฉียงใต้ไม่เอา นะ เอ้ยปีชวดต้องนอนออกเฉียงใต้โทษทีค่ะนะปีชวดต้องมานอนนี่ปีชวดห้ามนอนตรงนี้นะคะมันเป็นทิศพิฆาตกันปีชวดกับม้าพิฆาตกันนะคะอย่ามาถ้ามันมีทิศให้เลือกออนไม่ให้นอนค่ะนะก็เพราะฉะนั้นนี่ คนเกิดปีนี้มานอน ได้สองทิศเลยนะคะขานนอนนี่ดีกว่าฉลูนอนนี่กลุ่มตะวันออกนะส่วนกลุ่มตะวันตกเลือกไม่ได้เลยค่ะกลุ่มตะวันตกจะมีหมายเลข2 5 6 7 8นอนได้ทิศเดียวค่ะ นอนได้ทิศเดียวนะคะ นอนได้ทิศตกเฉียงใต้นี้ค่ะ หมายเลข6โชคจากสวรรค์อยู่หัวชี้มาเลยนะ ก็ขอให้โชคดีค่ะไม่พูดมากแล้วนะ ระวัง เดือนหน้า เดือนนี้แค่เครียดเดือนหน้ามีป่วยเนาะ ระวังเดือนหน้าดีกว่านะคะค่ะ ก็ไม่มีอะไร ขอให้โชคดีนะนี่ดู นี่ค่ะ โต๊ะออน นี่เลย ของกระตุ้น ดวงดังนั้นเลย ต้อง สู้จะได้มีพลังนะคะ เราจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันนานๆนะโอเคจบแค่นี้นะคะ ขอให้วิขานฉลูขานผังชะตาเกิดเดียวกันนะคะ โชคดี สวัสดีค่ะ